รวยด้วยน้ำใจและมีสุขอุรา เพลงนี้ชอบมาก
มีสุขหนักหนา
ชอบมากค่ะแม่
มาสร้างชะตาให้ตัว
มากันลูกค้า ชะตาขาขึ้น ชีวิตสุดปัง ไม่มีใดขวางคนกำลังแห่ง ดีไปหมด สดทุกอย่าง มาถูกทางทำเองรวยเอง
ไม่ต้องทุกข์
เจ็บปวดเสียใจร้องให้ฟูมไฟ มันน่าเซ็งอะ
อย่าใจกระจอก
สวยมากแม่ กรุณาจ่ายค่าคายบอสคุณนับตังด้วย
กับเขา
ทุกคนค่ะคนที่เข้ามาแล้ว อธิษฐานจิตแชร์วนไปใครได้ดูคลิปนี้โคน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 โชคดีค่ะลูกค่ะ สวยมากแม่อิหลี มาค่ะ พร้อมยังเราอะ ขอบคุณดวงดาวจากโค้ชกอยนันทิยานะคะ500ดวงดาวจ้า
ขอให้รวยเงินนะ
ขอให้รวยง่ายขอให้รวยไวขอให้รวยให้รวยขอให้รวยด้วยเงินทองมากมายรวยด้วยน้ำใจและมีสุขอุรา เบิกบานใจมีสุขหนักหนาด้วยกันลุกขึ้นมาสร้างชะตาให้ตัวเองพร้อมค่ะแม่ ชีวิตสุดปังอะผู้ใดได้เจอแม่โคตรโชคดีทุกคนค่ะลูกค้า สวัสดีครูดงรักเนี่ยฮะจากประเทศฝรั่งเศสนะฮะสวัสดีครูดวงใจจากมาเลเซียนะฮะจ่ายค่าคายแล้วค่ะแม่ขาสวยทุกวันเลยค่ะแม่สวัสดีคุณรัชนีนะสวัสดีค่ะลูกสาวค่ะนะคะ
กระจอกกลัวกลัว
สวัสดีสาวมงทุกคนค่ะสวัสดีสปป.ลาวฟิลิปปินส์ฟินแลนด์มาเลเซียอิตาลีปารีส
ชีวิตสุดปัง
สวัสดีทุกคนสวัสดีคุณพิมพร
คนกำลัง
สวัสดีคุณโอชิเนะ แมนบอ สวัสดีนะโค้ชป้องเหน่งนะสวัสดีค่ะคุณประภาดานะจ๊ะสวัสดีนะอาเรบิดนาริมนนฤมลค่ะสวัสดีครูก้อยนะคะสวัสดีโค้ชกันจ้ะมาไวมากค่ะลูกค้า ตั้งหน้าตั้งตารอบอสคุณน้ำตังมาร์กเลยนะจุดนี้สวัสดีเทียราจากกัมโบเดียนะคะสวัสดีคุณพิมพร ตื่นเต้นมากแม่สวยมากแม่ สิ่งหนึ่งที่ครูอยากจะบอกพวกเรานะคะเราสามารถไปดูนะวันที่ครูไลฟ์สดวันแรกเลยค่ะ กับตอนนี้นะคะเอามาเปรียบเทียบกันนะคะหนึ่งค่ะหน้าตานะคะสวยขึ้นนะคะสองสุขภาพดีขึ้นนะคะสวยวันสวยคืนนะคะทำไมถึงเป็นแบบนั้นคะแม่คะทำไมถึงสวยวันสวยคืนเพราะครูได้สุขภาพจากการเรียนรู้กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดกับครูสิตาค่ะครูบอกเลยค่ะ โอ้ยถ้าไม่ทันย้อนหลังค่ะแม่เลิศมาก เห็นไหมคะสิ่งที่เราได้สุขภาพ ลูกหลานชาวนาคนหนึ่งค่ะพี่น้องคะมีโรคประจำตัว ได้สุขภาพกลับคืนมาคือมึงสุดยอดแล้ว
ทำ
บอกกับตัวเองคือมึงสุดยอดมากเลยนับตังมึงโคตรเก่งโคตรเจ๋งเลย
ไปหมด เลยสด
อีหลีค่ะพี่น้อง
ไปหมดสด
มาค่ะต่อค่ะ
อย่าง
สวยวันสวยคืนบ้านฉางระยองชัดเจนมากแม่ ใครเข้ามาแล้ว อธิษฐานจิตแชร์วนไปใครได้ดูคลิปนี้โคตรโชคดีมาก บอกแล้วค่ะหน้าตาแบบนี้ไม่ใช่ลูกครึ่งนะคะหน้าตาแบบนี้ไม่ใช่คุณหนูไม่ใช่แบบว่าคนที่เกิดมาแล้วแบบพร้อมกองเงินกองทองไม่ใช่นะคะ เป็นลูกหลานบ้านเฮาพี่น้องคะเป็นลูกหลานบ้านเฮาค่ะเป็นคนอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีค่ะ2 ปีที่แล้วยังอยู่ห้องเซาเลยค่ะพี่น้องป้องปายขา2 ปีที่แล้วยังอยู่ห้องเซาอยู่เลยค่ะทำงานประจำค่ะพี่น้องคะเฮ็ดมาหมดแล้ว เป็นสาวโรงงานเป็นแม่ค้าขายของตลาดนัด
ป่วย
เป็นอดีตผู้ช่วยเภสัช
เจ็บ
อะไรที่ทำมาแล้วมันได้เงินเอาหมดค่ะ
ไร ที่ฉัน
แต่ทำไมยังไม่รวย
ตลอดไป
เพราะเราสิ่งหนึ่งนะคะครูบอกเลยค่ะประเด็นสำคัญที่สุดคือความคิดของตัวเอง
ขายดีขายดี
ไม่ใช่การลงมือทำที่หนัก
หากใคร
บอแมนค่ะคุณคิดผิดคุณไปถูกคุณไปผิดทาง
หมดเร็วไว
ลองทำแล้วค่ะทำงานแบบ
ใครคิดเงิน
ไม่ได้พักผ่อนอะ4 เดือนติดนะคะไม่เคยหยุดเลย
ได้เงิน
ไม่รวยค่ะ ลองมาแล้ว
ใครคิด
มันอยู่ที่ความคิดต่างหากความคิดเป็นยังไงแม่
เต็มให้
แต่ก่อนคิดว่าเอาหาเงินมาเพื่อใช้หนี้
ดี
แต่ตอนนี้ไม่เอาแล้ว
อีกที
รู้อยู่ว่ามีหนี้กองไว้ก่อน
ตา
แล้วเราทำด้วยความสุขแล้วเราทำงานที่มันรวยได้
ก่อน
เราเลือกอาชีพที่รวยได้
คน จงผ่านพ้นทุกวิ
วันนี้เหมือนกันค่ะพี่น้องป้องปายค่ะ
จงมอง
ครูบอกก่อนนะคะผลลัพธ์ที่ได้เรียนรู้กับครูสิตา
เดี๋ยว
มันพลิกชีวิตครูตั้งแต่5 เดือนแรกค่ะ ครูเริ่มมีเงินเก็บหลักแสนนะคะ
ปังปังปัง
ทำงานประจำมา12 ปี
เปรียงเปรียง
หลักแสนได้แสนเดียว
เสียงก็
เรื่องจริงค่ะ
ที่
ลองเก็บแล้วลองเก็บมาแล้วค่ะถึงพูดได้
ด้วยดี
ทำงานประจำ12 ปี
ให้สำเร็จทุกที
ตั้งใจเก็บเงินลองดูซิมึงจะได้ปีละเท่าไหร่ได้แสนเดียว
ขอให้รวย
แต่อยู่กับครูสิตาค่ะ เรียนรู้กับครูสิตาใช้กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูด
เพียง
ทำงานออนไลน์ซะ
มีชื่อเสียง
บอกกับตัวเองเลือกเอาทางใดทางหนึ่งถ้าไม่งั้นครูเป็นคนที่ไม่ ครูเป็นคนถ้าครูตั้งใจแล้วมันได้หมดเลยแต่ประเด็นอยู่ที่ว่าครูไม่ตั้งใจไงตอนนั้นน่ะ ไม่มีความตั้งใจจริงอ่ะมันมีหลายทางเลือกอ่ะเอ้ยอันนี้ก็งานประจำเอ้ยไม่ต้องทำก็ได้งานออนไลน์ งานประจำมันก็ได้อยู่แล้ว ครูเลยตัดสินใจเอาสิ
ลอดตา
ทุบหม้อข้าวเผาสะพานตัวเองทิ้งค่ะลาออกจากงานประจำแล้วมาทำงานออนไลน์ ครูเป็นคนชอบลองของดูซิแม่งจะรวยไหม มึงต้องทำมากกว่าคนอื่นนะบอกกับตัวเองค่ะว่านับตังต้องทำมากกว่าคนอื่นนะ ต้องเรียนรู้มากกว่าคนอื่นนะเพราะว่าเธอไม่เคยขายของออนไลน์มาก่อนเลยเธอไม่เคยทำงานเครือข่ายเธอต้องเรียนรู้มากกว่าคนอื่นเขาเชื่อไหมคะครูเรียนเช้า3คลิปเย็น3คลิปค่ะครูเรียนคลิปย้อนหลังของครูสิตาค่ะคลิปฟรีนะคะไม่ได้เสียเงินสักบาท
จงมองโลกใน
คลิปฟรีนะคะ
ไว้ เดี๋ยว
แล้วครูเรียนแล้วครูทำเรียนแล้วก็ทำ5 เดือนครูมีเงินเก็บหลักแสน
รวยปัง
ประมาณ
ปัง
โห
ดัง
ก็เยอะอยู่จนมีเงินมาวางบ้านนะคะ
ชื่อเสียง
ซื้อบ้านกับแม่สิตาค่ะ
ทุกที จะทำอะไรให้
จนมีเงินวางบ้านนะคะจนแบบว่าปลดหนี้ธกสให้พ่อกับแม่ได้อะ
สำเร็จทุกที
จนเริ่มมีเงินเก็บเริ่มมีทองเก็บอะ ชีวิตดีขึ้นอะ
ขอให้รวยขอให้รวย
ครูไม่ได้คีย์พิเศษจากครูสิตาแบบเฮ้ยก็ใช่สิครูนับตังเป็นศิษย์เอกครูสิตาไม่จริงนะคะยิ่งเป็นศิษย์เอกครูสิตายิ่งอยู่ใกล้ครูสิตาค่ะคุณต้องมีผลลัพธ์ค่ะ
จะทำอะไร
ไม่ใช่ว่าใครก็ได้จะมาอยู่ใกล้ครูสิตาไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่นะคะ
รวยขอ
คนที่อยู่ใกล้ครูสิตาคือคนที่ต้องมีผลลัพธ์มากกว่าคนอื่นเขา คุณต้องลงมือทำมากกว่าคนอื่นเขาถ้าไม่งั้น มึงอย่าหวังค่ะ ไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะครูบอกก่อนไม่ใช่ขี้ๆนะคะ ไม่ใช่ใครก็ได้นะคะไม่นะคะถ้าวันนี้ในสิ่งที่ครูสิตาสอนแล้วคุณไม่ทำคุณไม่มีผลลัพธ์อะไรเลยคุณจะเป็นลูกศิษย์คุณจะแบบ ไปมาหาสู่ทุกวันนี้ครูยังไม่กล้าไปเลยค่ะ นอกจากแบบไปช่วยงานแม่มีงานตัวนี้ตัวนี้ไปช่วยงานโอเค อยู่ดีๆไปสนิทสนมไปใกล้โว้ยครูก็เกรงใจเนาะ ไม่ใช่ใครก็ได้นะคะถ้าวันนี้เอาจริงๆค่ะบอสครูนับตังไม่ใช่ผู้นำหลักล้าน บอสครูนับตังเป็นแค่สมอในระบบ TSW
ขอ
บอสครูนับตังไม่มีบ้านไม่คือไม่ได้ผลลัพธ์อะไรเลย
ยิ่งยิ่ง
คืออยู่กินไปวันทำไปวันๆพลังงานสูงก็ทำพลังงานต่ำก็ไม่ทำ ครูจะได้อยู่ใกล้ครูสิตาไหมคะ
รวย
แล้วครูจะเอาผลลัพธ์จากไหนมาสอนคนล่ะ
ชีวิต
แล้วครูจะเอาผลลัพธ์จากไหนมาแบ่งปันคนแล้วครูจะเอาผลลัพธ์จากไหนมาแบบว่ามาแชร์ให้คนฟัง มันไม่ได้หรอกลูก
ไป
จริง
ใคร
สมอนะเอาจริงๆขายของได้หลักร้อยจริงไหมล่ะ
ขายดี
ใครอันเอาลอง
หากใคร
จริงไหม
มี
ขายกำไรได้หลักร้อย200 300ครูจะเอาผลลัพธ์จากไหนมาสอนคน200
ไว้
300ใครๆก็ทำได้ไหมวะ จริงไหมคะใครๆก็ทำได้แหม
หากใครคิด
ในวันนี้เรายังไม่มีผลลัพธ์บ้านก็ไม่มี
ทอง
บทหนี้ก็ไม่ได้
ท่านนอนหลับ
ผลลัพธ์ไม่เห็นจะมีอะไรเลยผ่านทิปก็ไม่ผ่านทิปผ่านโปรก็ไม่ผ่านโปร ใครจะไปเชื่อคุณ
อวยพรให้ท่าน
มีใครเชื่อคุณหรอก ว่าวลงไปสอนลงไป ว่าวจนแหกแตกเป็นข้อแตก
ไว้
อยู่กับคุณสิตาไม่รู้กี่ปีแล้วไม่มีผลลัพธ์เลยแม่ก็มึงยังไม่เชื่อไง
รวย
คนมีผลลัพธ์แค่ และเบาๆเขาก็ได้ยินค่ะ
เปรี้ยงตำด้วย
คนไม่มีผลลัพธ์มึงแหกปากตะโกนบอกเขาประกาศบอกเขาเรียนกับครูสิตาดีอย่างนั้นเรียนกับครูสิตาดีอย่างนี้
อะไรให้สำเร็จทุกทีใครที่อยู่ตรง
ดีมากเลยคิดดีคิดบวกนะลูกทุกคนต้องคิดดีคิดบวกนะคะ พอเขาย้อนกลับมา ได้อะไรจากครูสิตาบ้างล่ะคะ
ยัง
ในการเรียนรู้กับครูสิตานะคะได้อะไรบ้างคะ
เอียง นิ่ง ขึ้น
ก็ได้ความสุขค่ะอะไรอีกคะ
ขอให้คน
อยู่กับรู้จักครูสิตามากี่ปีแล้วคะ2 ปีแล้วค่ะ
ตายเป็นคน
ได้ความสุขค่ะได้สุขภาพค่ะโอเคอันนั้นคือผลลัพธ์
นุนช่วยชีวิตปลอดภัย
และแบบสอนคนให้แบบว่ามีรายได้ มีรายได้แบบครัวได้ไหมคะ เริ่มมองหาแล้วผ่านทุกทิปไหมคะ เข้ามาผ่านทิปไหมคะ ได้กำไรจากการขายของออนไลน์กับครูสิตาเท่าไหร่ละคะ คุณจะสอนเขาได้ยังไง พี่น้องป้องปาย จะสอนเขาได้จังไหนคะสอนบ่ได้เด้อค่ะพี่น้อง
ขออวยพรให้ท่านทุกๆคน
ครูกล้าการันตีค่ะครูสามารถสอนคนให้จับกำไรหลักแสนได้ง่ายมาก
จงมองลง
แต่คุณต้องทำทุกอย่างที่ครูบอกนะ
เดี๋ยวอะไรมัน
คุณต้องคิดบวกนะ คุณต้องเรียนรู้คิดมหากาพย์21 วันนะ
รวยปัง
คุณต้องกล้าไลฟ์สดนะ
ดัง
คุณต้องกล้าออกมาแบ่งปันนะ
ตำด้วยชี
คุณต้องทำทุกลมหายใจนะ
ทุกที่
คุณต้องแบบว่าไปสุดขี้สุดตดนะ
สำเร็จด้วยดี
คุณต้องทุ่มเทนะ
จะทำอะไร
คุณต้องเป็นคนดีนะ
ทุกทีใคร
คุณต้องเป็นคนซื่อสัตย์นะ
ขอให้รวยขอให้
คุณต้องเรียนรู้เยอะนะ
รวยปัง
คุณต้องเรียนรู้กับคุณสิตาด้วยนะ
ดัง
และคุณต้องทำเลยนะคุณต้องส่งการบ้านนะ
ด้วยชื่อเสียงก็ไกลทุกที่ จะทำอะไร
3 ถึง 6 เดือนยังไงก็ได้ค่ะครูบอกเลย
จะทำอะไรให้สำ
เพราะครู5 เดือนครูได้แล้วอะ
ใครที่อยู่ตรงนี้
ที่จริงครูรอดตั้งแต่2 เดือนแรกแล้วค่ะ
ขอให้รวยขอ
ครูเริ่มมีเงินครูเริ่มได้กำไรหลักแสนเนี่ย2 เดือนแรกแล้วค่ะ2 เดือนครูผ่านทิปนะคะ ครูมั่นใจมากครูเป็นคนที่มั่นหน้ามั่นโหนกมากว่าครูสอนแบบคนเห็นผลครูสอนไปบางคนไม่ทำไง ไม่กล้าอะไรสดออกมา ไม่กล้าออกมาหน้าก็เหมือนหมา ไม่กล้า บอกให้แต่งตัวสวยๆก็ไม่กล้าแต่งอะอายอะ บอกให้แบบว่า เบิกบานก็ไม่เบิกบานอะบอกให้บวกขาดก็ไม่บวกขาดมือแต่ด่าผัวด่าลูกด่าเต้า เห็นหลายคนแล้วอะ มาเพื่อเงินหุยคุณนับตังบอกว่าถ้าเรียนกับคุณนับตังนะไม่เกิน6 เดือนเนี่ยมีเงินเก็บหลักแสน
ดังเปรียงเปรียง
หุยกูอยากเอาเงินแสนบวกขาดก็ไม่บวกขาด ด่าลูกด่าเต่าด่าผัวนินซ่าเศร้าบ้าน
ขอให้คน จนจน
ถ้าตอนนี้เราทำงานออนไลน์อยู่ ทำแบรนด์อื่นอยู่หรือทำงานประจำอยู่เราสามารถเอาสิ่งที่ครูสอนนะคะไปปรับประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้เลย
ป่วยสิ้น
ไม่ต้องมาทำกับครู
ขาดทั้งชาตินี้ชาติหน้า
โอเคไหมคะชัดเจนไหมคะ
ใครทำ
แต่ครูเลือกคืองานออนไลน์ไม่ว่าคุณจะทำแบรนด์ไหนแล้วแต่คุณเลยค่ะรวยได้ รวยได้ค่ะลูก
ใครเป็นหนี้
แต่ขอให้ตั้งใจทำช่วงเดือน2เดือน3เดือนเนี้ยมันเป็นช่วงที่เรากำลังสร้างอยู่
ใครคิดเงิน
ไลฟ์สด3วันหายไป8วัน ออกมาสอนคน
คิดพอ
อาทิตย์หนึ่งหายไป3เดือนจะขายได้ยังไงล่ะคะ
ให้
ครูถามหน่อย
ท่านนอนหลับคอยจงฝันดี
ครูบอกนะลูกงานออนไลน์มันไม่ใช่เรื่อง ง่าย ครูบอกตลอดงานออนไลน์ไม่ใช่เรื่องง่าย
ทุกคน
มันต้องทุ่มเทมากแค่ไหนมันต้องลงมือทำมากแค่ไหน
จงมองโลกในแง่ดีเข้า
มันต้องเรียนรู้มากแค่ไหน
เดี๋ยวอะไรมันก็ดี
มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะใจกระจอกทำไม่ได้นะจ๊ะ
รวยปังปัง
ถ้ารู้ว่าตัวเองกระจอกอย่าทำค่ะ
เปรียงเปรียงเปรียง
ถ้ารู้ว่าตัวเองขยันบ้างไม่ขี้เกียจอะลูกอย่าทำค่ะ
เสียง อะไร
ไม่ได้หรอกค่ะเจ๊ง
ด้วยดี จะทำอะไร
บอกเลยค่ะเจ๊ง
ใครที่อยู่ตรงนี้
อย่ามาแบบเฮ้ยเห็นแก่เงินแก่เงินแต่ไม่มีการ
ปังปัง
ครูเป็นอีกคนหนึ่งค่ะที่เข้ามาแล้ว
เปรียง
เดือน2เดือนยังขายไม่ได้แต่ครูบอกกับตัวเองว่าครูกำลังสร้างอยู่เฮ้ยนับตังกำลังสร้างอยู่ใจเย็นๆนับตังกำลังสร้างอยู่
ไป
ครูทำไม่หยุดนะคะใครจะหยุดแล้วแต่มึงเลยใครจะแบบว่าอารมณ์ลบๆบวกๆอารมณ์ขึ้นๆลงๆแล้วแต่เลยค่ะแต่บอกตัวเองค่ะนับตังมึงขายได้อยู่แล้วกูบอกเลยมึงหยิบจับอะไรขายเป็นเงินเป็นทองมึงหยิบจับอะไรมึงขายได้หมดเลย
ป่วยจริง
มือมหาเทพออนไลน์ต่อให้มึงไม่เคยขายเป็นไง เข้ามาปุ๊บสำเร็จปั๊บความผลลัพธ์แบบก้าวกระโดดอุ้ยหลักแสนหลักล้านกระจอกมากสำหรับมึงโอ้ครูพูดแบบนี้นะคะ ครูพูดแบบนี้นะคะ แล้วครูก็ไปต่อค่ะเห็นไหมคะครูออกมาทุกวันเลยวันหนึ่ง3ช่อง4ช่องค่ะ คุณลงมือทำเท่าครูหรือยังคะคุณลงมือทำเท่าครูสิตาหรือยังคะ ยังไม่เคยเลยแม่ไลฟ์สดก็ไม่เคยอายค่ะ
จงผ่านพ้นทุกข์
วันหนึ่งโพสต์กี่ครั้งแม่ วันหนึ่งหนูโพสต์รอบเดียวเอง
แง่ดีเข้าไว้ เดี๋ยวอะไรมันก็ดีดี
หนูโพสต์รอบเดียว หนูหวังว่าหนูจะขายได้เงินเป็นล้าน
ปังปังปังดังเปรียงเปรียงเปรียงตำด้วยชื่อเสียงก็ไกล
ขายไม่ได้หรอกค่ะ
จะทำ
เอาความจริงนะคะอันนี้ไม่เคยโกหกค่ะอันนี้พูดความจริง
อะไร
งานออนไลน์มันไม่ใช่เรื่องง่าย
ใครที่อยู่ตรง
ใจกระจอกอย่าทำ เก็บเงินไว้กินข้าว
รวย รวย
ชัดไหมลูก
ปังปัง
วันนี้ค่ะ
ดัง
ระหว่างทางของความสำเร็จ
ตำดู
ความสำเร็จ
เสียง
ในระยะเวลา
ที
ที่เรากำลัง
่ ทำอะไรให้
ไปสู่เป้าหมายของเรา ฟังเด้อค่ะพี่น้องคะ
อะไรให้
หลายๆคนเป็นแบบนี้
ใครที่อยู่
ครูจะเป็นอีกคนหนึ่งทำไมครูสำเร็จเร็ว ทำไมครูสำเร็จเร็ว
ให้รวย
เพราะครูมองว่าสมมุตินะคะ อย่างธุรกิจของครูเอง เรามองว่าภายในอนาคตมันต้องมีทีมงานมากมายแน่นอน ทั่วโลกแน่นอน เพราะมันเป็นงานออนไลน์ ใครๆก็สามารถเรียนได้ ใครๆก็สามารถมาเรียนออนไลน์ได้ สินค้าของเราขนาดเราไม่รู้จักเนี่ยครูดวงใจจากประเทศมาเลเซียครูไม่รู้จักเขาเป็นการส่วนตัว เขายังมาสมัครและเปิดบิลกับครูเลย เขายังมาเป็นทีมงานกับครูเลยเทียราจากกัมพูชา ไม่เคยรู้จักครูมาก่อน เขายังเข้ามาสั่งซื้อสินค้ากับครูเลย ดังนั้นครูมั่นใจ1,000,000%มากว่า งานออนไลน์นี่แหละโอ้โหตอบโจทย์ในชีวิตมึงรวยแน่นอนนับตังค์ ครูมองเห็นอนาคตเลยค่ะ ทั้งที่ครูยังไม่เริ่มต้นค่ะครูมองเห็นแบบกูมีบ้าน มีรถเงินสดบ้านเงินสดมีทีมงาน ทีมงานของกูทุกคนต้องมีกินมีใช้เหมือนฉัน ทีมงานทุกคนต้องรวยเหมือนฉัน เพราะฉันรู้เลยว่ามันขยายไปเร็วมาก มันแต่งตัวแบ่งเซลแต่งตัวแบ่งเซลแต่งตัวแบ่งเซลทุกครอบครัวได้กินได้ใช้สินค้าของฉันป๊าด ต่างประเทศส่งออกต่างประเทศส่งออกส่วนทางเครื่องบินก็ไป ทางเครื่องบินก็ไปทางเรือก็ไป
ภัย เจ็บอย่าง
ทางขนส่งก็ไปต่างประเทศก็ไป
ไร
มึงเจอกูมึงเจอกู นั่นคือสิ่งที่ครูพูดค่ะ นั่นคือสิ่งที่ครูมองเห็น
ใครทำการ
แต่คนฝันเล็กจะเป็นแบบนี้ แต่คนเข้ามาเพื่อแบบเพื่อเงินอะ เพื่อเงินอย่างเดียวนะ ไม่ได้มองไปแบบว่ามันขยายขยายนะ กูจะขายได้บ่วะ
เร็วไว
กูจะขายได้ไหมวะ
หากว่าใคร
กูยังขายไม่ได้กูเศร้าอ่ะ
ขอ
โพส3เทีย
เงิน
โพส3เทีย
หากใคร
ทำได้แค่3วัน7วัน
มอง
กูจะขายได้บ่ว่ากูอายเขากูบ่กล้าแล้ว
ท่านนอน
กูขายบ่ได้แล้ว
ขอให้จง
ครูพูดอยู่ทุกคลิปกว่าครูจะขายได้เกือบ2เดือน
สดใส
ครูพูดตลอด แต่ครูขอโทษนะคะ1-2 เดือนครูขยันมาก
จง
ครูไลฟ์สดเช้ากลางวันเย็นเช้ากลางวันเย็น
ได้
จนครูสิตาฟีดเฟซบุ๊กขึ้นมาเจอแต่ครูนับตังค์
เอาไว้
ไม่เจอครูได้ไงล่ะครูไลฟ์สดเช้ากลางวันเย็น ไม่เจอครูได้ไงครูโพสทุกลมหายใจ ไม่เจอครูได้ไงคะ
ปังปัง
เอ้ย
เปรียงเปรียงเปรียง
เอาแต่เปิดมาเจอแต่นับตังค์เปิดมาเจอแต่นับตังค์เปิดมาเจอแต่นับตังค์ไปกลุ่มนี้ก็เจอแต่นับตังค์ไปกลุ่มนี้ก็เจอแต่นับตังค์ไป IG ก็เจอแต่นับตังค์ไป TikTok ก็เจอแต่นับตังค์ไป YouTube ก็เจอแต่นับตังค์เอาเซ
ขอให้รวยปังปัง
เอาเซ
ขอให้ดังเปรียงเปรียง ขอให้มีชื่อเสียง ยิ่งยิ่งขึ้นไป
เอาเซ
คนจนจน
ไปทางไหนก็เจอแต่ครูนับตังค์อ่ะ
กลายเป็นคนรวยขอให้บุญดุลช่วยชีวิตปลอดภัย
ส ใจค่ะ ลงมือทำแบบขั้นสุดชีวิต
โตขาทั้งชาติ
ผู้ใดบ่ไปก็สร้างเด้อ
ตลอด
ตะตอนโยนแล้วก็ตะตอนโยนค่อยๆเป็นค่อยๆไป ไม่ค่ะครูรีบค่ะ ผู้ใดสิค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วแต่ครูนับตังค์นี่เรียนว่าสั่นโอ้ถึงขั้นลาออกจากงานประจำค่ะ ผู้ขอถามหน่อย มีใครบ้างที่กล้าออกจากงานประจำเหมือนครูค่ะ1 เดือนครูลาออกจากงานประจำเลยนะคะ รู้จักครูตาแค่เดือนเดียว ลาออกเลย
ให้ท่านทุกคน
ไม่มีใครทำนะคะ
ผ่านพ้นทุก
มีแต่ครูนี่แหละเป็นบ้าเป็นบออยู่คนเดียว
จงมอง
เพราะครูมั่นใจค่ะ
เข้าไว้
มั่นใจมากครูมีความมั่นหน้ามั่นโหนกมาก ยังไงก็รวย
รู้
ยังไงก็มี ยังไงก็ปลดหนี้ได้
เปรียงเปรียง
และครูเติมความสุขให้กับตัวเอง
ใครทุก
ระหว่างทางความสำเร็จของครู
อะไรให้
ครูมองคนรอบข้างด้วย ไม่ใช่ว่าครูไม่มองนะคะ
สำเร็จ
พี่น้องป้องปาย
ใครที่อยู่ตรงนี้
ครูมองพ่อแม่
ขอให้
แต่ก่อนยอมรับเลยค่ะ ในวันที่เราเริ่มต้นใหม่ครูไม่เคยโทรหาพ่อแม่เลยทำไมคะ
เปรียงเปรียง
พ่อกับแม่ด่าครูค่ะ
ด้วยชื่อสี
จบปริญญาตรีมาขายของอะไรอีปัญญาอ่อนเอ้ย
จะทำอะไรให้สำเร็จ
ครูไม่โทรหาเลยค่ะ
จะ
2 เดือนแรกครูไม่โทรเลยค่ะครูโดนด่าจนหูครูชาค่ะ โดนด่ายับจบปริญญาตรีมาขายของอะไรหัวเอ้ย ประสาทแดกแล้วมึงประสาทแดกแล้ว ไม่โทรเลยค่ะพี่น้อง ให้กำลังใจตัวเอง ให้กำลังใจตัวเอง แต่พอเราเริ่มปลดหนี้ค่ะ เราโอนเงินให้พ่อค่ะ พ่อบอกเอาเงินมาจากไหน แล้วบอกก็ขายของออนไลน์ไง ก็ขายของออนไลน์ไง เนี่ยเงินสดเนี่ย โอนไปให้อ่ะเอาไปใช้หนี้ มองเงินมาจากไหน ขายของออนไลน์ พ่อไม่พูดค่ะ เริ่มมีผลลัพธ์แล้ว เฮ้ยมันเริ่มได้เว้ย พ่อเริ่มแบบมันได้จริงว่ะ พ่อกับแม่เริ่มแล้วค่ะ เริ่มจับตามองอีกคนนี้แล้วค่ะ ป้าดมันเมียนบ่ มึงไปขโมยไผมาหรือเปล่า
ขอ
ไม่เห็นอย่างมาหรือเปล่า
เพียง
เอา
ขอให้มี
หาเงินใดก็ว่าหาเงินใดก็บอกให้แม่เอา
ยิ่งขึ้นไป
เริ่มค่ะพี่น้องค่ะ เริ่มมีผลลัพธ์ค่ะ บริสวนฝ่าสวนไฟแล้วเฮ็ดตั้งหนาเฮ็ดตั้งตายเฮ็ดอย่างเดียว แล้วก็เอาเงินให้เขา
ขอให้บุญดุลช่วย
หลังจากนั้นมาค่ะ เริ่มโทรหาเขา
อย่าป่วย
เริ่มบอกรักเขา
โลขาทั้งชาตินี้
เขาก็เริ่มบอกรักเรา
ตลอด
เขาก็บอกออกมาไลฟ์สดยังลูก
ใครทำการค้า
ว้าสั้นวันแล้ว
ขายดี
ออกมาไลฟ์สดยังลูก
หากใครเป็นหนี้
มาแล้วจ้า กินข้าวยังลูก
หมดเร็ว
แต่ก่อนนี่เว้ยมีแต่ด่ากับด่า
หากว่าใครคิด
ทุกวันนี้นะมึงไลฟ์สดยังมึงเต้นยังวันเนี้ย
ขอ
วันแล้ว
ได้เงิน
พ่อกับแม่ครูไม่ธรรมดานะคะ ในอดีต
ทอง
ด่าแบบหวายสามมือสามคืนบ่จัวผุนแล้ว
หลับ
แต่พ่อครูรีบสร้างผลลัพธ์ไงครูไม่ปล่อยให้ด่าครูฟรีหรอก
ชีวิตต้องสดใส
ไม่ปล่อยให้ด่าฟรีนะคะผู้ใดมาปล่อยด่าฟรีเนาะเฝ้าเหตุติล่ะ
จงผ่านพ้นทุก
เฝ้าตัดสินใจเฮ็ดติล่ะ
จงมองโลกใน
สิมาด่าฟรีด่าจมเอาจมเอาบ่ได้ดอก
อะไรมันก็
ครูไม่ยอมค่ะ ครูบอกไม่ปล่อยให้พ่อกับแม่ด่าฟรี
รู้
เดี๋ยวเจอกัน
ปังปัง
แล้วก็ทำจนเริ่มมีเงินเก็บ
เปรี้ยง ด้วยชื่อเสียง
ครูเติมค่ะจากคนไม่เคยโทรหาพ่อกับแม่
จะทำอะไร
ระยะเวลาแห่งความสวยของครูโทรหาพ่อหาแม่
จะทำอะไรให้สำเร็จ
เห็นแฟน
ใครที่อยู่
มีช่วงหนึ่งที่แบบทำงานเยอะมาก ทำงานเยอะมากตอนช่วงที่ขึ้นผู้นำหลักล้าน
ขอ
ข้าวไม่กินเลยค่ะมันกินไม่ได้ไหมมันตื่นเต้นไหม ข้าวไม่กินเลยอ่ะมันตื่นเต้นแบบว่า7 วันเราจะสร้างกำไรหลักล้านนะเราตั้งเป้าหมายอ่ะ
ขึ้นไป
โหสุดฤทธิ์สุดเดชนะคะข้าวก็ไม่ได้กิน
จน
มันไม่หิวมันตื่นเต้นแฟนก็ไม่ได้ดู
รู้
ทำงานทำงานทำงานเบิกบ้านเบิกบ้านเบิกบ้านเต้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 น
ชีวิตปลอด
จนแฟนบอกเลยค่ะว่า
ป่วยสิ้นไร้โรค
กินข้าวด้วย
ที่ชาติหน้า
จนทะเลาะกัน แบบนี้เลยค่ะ แล้วเราก็เลยมานั่งคิดว่าเฮ้ยอีกนิดเดียว เราจะทำได้แล้วไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเราอีกนิดเดียว และเราก็ทำมันได้ บอกแฟนว่ารออีกหน่อยนะอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวถึงแล้วอีกนิดเดียวถึงแล้วเล็กก็ถึงจริงๆสามารถ7
ทุกคน
วันสามารถสร้างกำไรนะคะหลักล้านในระบบ TSW ได้7 วันได้กำไรหลักล้าน
ในแง่ดีเข้าไว้
โหมันตื่นเต้นมากอ่ะมันแบบมันวูบวับวูบวับอยู่ในตัว แล้วเราก็รู้เลยว่าอ๋อ ระยะเวลาแห่งความสำเร็จของเราระยะทางแห่งความสำเร็จของเราเราต้องมองคนรอบข้างด้วย
ยังก็
ไม่จริงนะคะครูบอกก่อนเลยคนที่แบบเอาจริงเอาจังคือไม่สนใจพ่อไม่สนใจแม่ไม่สนใจลูกไม่สนใจบ้านเลย
ทุกที
ไม่นะคะเราเป็นนักบริหารเวลาที่ดี ฟังครูไว้นะลูก
รวยขอให้รู้
ครูเข้าใจว่าพวกเราอยากเปลี่ยนแปลงชีวิตจริงๆอยากจะเอาจริงกับมัน
ดังเปรียงเปรียง
อยากจะเอาแบบทางนี้แหละเอาไม่ให้สุดยอดไปเลยเอาไม่ให้แบบมันรวยไปเลย
สี่ จะทำอะไร
แต่เราต้องใส่ใจด้วยเราต้องเป็นนักบริหารเวลาที่ดี
ให้สำเร็จ
เฮ้ยจากแต่ก่อนตื่น7 โมง 8 โมงเฮ้ยขยับเราทำไม่ทันน่ะเรายังไม่ทันในแพ็คของเลยเรายังไม่สั่งออเดอร์เรายังไม่ได้คุยกับลูกค้าเรายังไม่ไลฟ์สดเลยก็แค่ขยับตื่นมาเช้ากว่าเดิมไม่ได้หรอ ขนาดงานประจำเรายังตื่นตี 4 ตี 5ได้เลยอันนี้มันเป็นงานของเราอะครูบอกใครบอกตัวเองค่ะ ทำงานประจำน่ะครูต้องตื่นตี 5นะคะไปร้านน่ะไปร้านยาน่ะประมาณ 6:30 ตื่นตี 5มาแต่งตัวมาอะไร ไปถึงร้านก็เปิดร้านก็ 6:30 เลิก 3 ทุ่มครึ่ง เห็นไหมพอมาทำงานตัวเองแต่ก่อนยอมรับเลยตื่น 2 โมงเช้า ครูก็เริ่มแปลกใจว่าเฮ้ยครูจิตาสอนนะว่าทำไมทำเป็นลูกจ้างเขามึงตื่นตี 5ทำไมมึงเป็นนายตัวเองมึงตื่น 2 โมงเช้าโอ้
รวยปังปัง
ครูตื่นรู้เลยล่ะครูเข้าใจเลยอ่ะอ๋อ เข้าใจแล้ว
ขอให้มีชื่อ
ขยับเวลาตื่นค่ะตื่น6 โมงเช้า ก็ดีกว่าตื่นตี 5ไหม
ขอให้คนจน
เห็นไหมคะ
กลายคน
มันก็ไม่ได้ยากนี่ก็แค่ขยับการตื่น
รวย บุญดุลช่วยชีวิตปลอดภัย
เราตื่น2 โมง
อย่าปวด
กับเราตื่น6 โมง
โรค
6 โมง
นี้
น่ะตั้งชั่วโมงกว่าๆเราสามารถทำได้เลย ทำอะไรได้เยอะแยะมากมาย
ขาย
เห็นไหมคะ
ให้ขายดี
เข้าใจยัง ระยะเวลา กว่าจะตื่นมา8 โมงเห็นไหมเราตื่น6 โมงเรามาทำงานบงงานบ้าน
ว่าใครคิด
เรามาใส่ใจครอบครัวเรามาทำให้มันเสร็จครบหมด ถึงเวลา2 โมงเรามาทำงานของเรา
ทอง
แบ่งแยกเลย
ขอให้ทองเต็มไห
ครูจะเป็นแบบนี้นะคะช่วงเช้าเนี่ยตั้งแต่ตื่นนอนจนถึงช่วงเช้าเนี่ยครูจะทำงานพื้นฐานให้เสร็จ
มีแต่สดใส
ไม่เกิน 15 นาฬิกาหลังจากนั้นค่ะเป็นเวลาของครูหมดเลย
จงพา
ไม่เกิน 15 นาฬิกาจุด00 น.คือเวลาไปกับแฟนไปเที่ยวกับแฟนไปกินไปช้อปปิ้ง
ดีเข้าไว้
ให้เวลากับครอบครัว
เดี๋ยวอะไรไป
ให้เวลากับแฟนให้เวลากับลูกให้เวลากับพ่อแม่มันต้องเป็นแบบนั้นค่ะ
รวยปังปัง
บ่แมนแบบตั้งหน้าตั้งตาครูจะบอกนะคะหลายๆคนคิดผิด
ตำด้วยชื่อ
คิดว่าการอันฟีด Facebook เนี่ยมันเป็นอันงานพื้นฐานมันเป็นงานของเราไม่จริงนะคะเอาโทรศัพท์มาฟีดเล่นอู้มากดไลค์กดแชร์ไม่ใช่งานนะคะ นั่นไม่ใช่เนื้องานค่ะ มาฟีดเล่น
ขอให้ดังเปรียงปรี
มาฟีดเล่น
ขอให้มีชื่อเสียง
ไม่ใช่เนื้องานค่ะ
ยิ่งยิ่ง
ครูบอกเลย
ไป
เนื้องานคืออะไร
ขอให้คน
ถ้าคนขายออนไลน์โพสต์ขายดี
กลายเป็นคนรู้
คุยกับลูกค้า
ขอให้บุญดุล
ส่งสินค้าให้ลูกค้า
ชีวิตปลอดภัย
เรียน
อย่า
นี่คือเนื้องานค่ะ
ไร้โรค
ไม่คุยกับลูกค้า
ชาติหน้า
ไม่ใช่เนื้องานค่ะ
ไป
แต่ฟีดเวิร์ดบุ๊กเล่นไม่ใช่เนื้องานนะคะ แยกให้ออกนะคะหนูก็ทำงานนะแม่ หนูก็ทำงานค่ะ เซลฟี่เล่น ไปดูคนนั้นทีไปดูคนนี้ที ไปดูคนไลฟ์สดทีป้าดเป็น3 ชั่วโมง4 ชั่วโมง
ให้ท่านทุกๆคน
คนนั้นมาก็ไปดูคนนี้มาก็ไปดูตัวเองไม่ได้ทำจ้อยหมดวันแล้ว
จงมองโลกในแง่ดีเข้าไว้
เนื้องานหนูก็ทำนะแม่หนูก็ทำนะแม่ ไม่เห็นมีอะไรจะเกิดเลย
รวยปังปังปัง
แยกให้ออกนะคะเนื้องานอะ
เรื่องตำด้วยชื่อเสียงต้องไกลทุกที
ที่จริงการทำเนื้องานไม่เกิน4 ชั่วโมงค่ะเสร็จหมด
เสร็จด้วยดี
ถ้าบริหารเป็นอะ
อะไรให้สำเร็จ
คุยกับทีมงานเทรนทีมงานคุยกับลูกค้าเฮ้ยพี่ซื้อสินค้าไปแล้วเป็นยังไงบ้างกินแล้วเป็นยังไงบ้างนั่นค่ะคือเนื้องานค่ะ
ปัง ดังเปรียง
เรียนคอร์สเฮ้ยอยากเพิ่มเติมการเรียนคอร์สออนไลน์
ต้องไกล
อยากเพิ่มเติมบ้าง อ่ะไปเรียน
ให้
มีคอร์สเรียนไปเรียนนี่คือเนื้องานค่ะ
จะทำอะไรให้สำเร็จทุกทีใครที่อยู่
เนื้องานออนไลน์โคตรง่ายมากถ้าเรารู้
ขอให้รู้
แต่เราไม่รู้บางคนแต่เราไม่เรียน
รวย
ชัดมากค่ะคลิปนี้ ชัดมากค่ะชัดมากแม่ ผู้ใดลองให้ ส่งสติกเกอร์ให้มาหยังคะ ให้หยังสอนดีป่านนี่ ให้ทราบซึ้งบ่หรือจังใด เห็นด้วยกะเห็นด้วยค่ะครูน่าเห็นบ่ เนี่ยครูว่าจะมาสั้นๆนะเนี่ย ว่าจะมาสั้นๆนะเนี่ย ครูบอกแล้วว่า ตลอดระยะเวลาเกือบ2 ปี ครูออกมาไลฟ์สดทุกวันครูออกมาแชร์ ออกมาเล่าสู่กันฟังว่าในสิ่งที่เราเรียนรู้กับครูสิตาเราได้อะไร เราได้อะไรเราออกมาแชร์เราออกมาแบ่งปันค่ะซึ่งเพจเนี้ยสอนฟรี
ขอให้
ถ้า คำพูดคำไหนที่มันทำให้แบบว่าเราไม่โอเคเราไม่สบายใจครูก็กราบขอโทษขออภัยณที่นี้ด้วยนะคะครูไม่ได้มีเจตนาจะว่าใคร แต่สิ่งที่เราทำแล้วมันเห็นผล1,000,000%ครูออกมาแบ่งปันครูมาสอนฟรีทั้งหมด
กลายเป็น
อย่างที่ครูบอกค่ะทั้งหมดทั้งมวลตลอดระยะเวลาเกือบ2 ปีเนี่ย
ดุนช่วยชีวิตปลอดภัย
ไม่ต้องเชื่อในสิ่งที่ครูพูด
โรคาทั้งชาติ
แต่จงพิสูจน์ด้วยการลงมือทำค่ะ โอเคไหมคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้ะ
ให้ขายดี
วันนี้ไปแล้ว
หากใครเป็นหนี้ ขอให้หมดเร็วไว หากว่าใครคิด